สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คณิตศาสตร์เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ใน ห้า นาทีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู คุณครูผู้สอน คุณครูอัจฉราเอี่ยมบำรุง คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์คนเดิมค่ะ วันนี้ครูหนูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องอะไร วันนี้เป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจมากเลยค่ะนักเรียน ขอให้นักเรียนติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ให้มีความตั้งใจเรียนสนใจเรียนให้มากที่สุดเลยค่ะ เราไปรับฟังรับชมณบัดนี้ นักเรียนคะ ปัจจุบันนักเรียนจะเห็นบนโลกออนไลน์ จะมีสินค้าหลากหลายชนิดที่มีขายบนโลกออนไลน์ของเรานะคะ นักเรียนคงได้เห็นตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีการโฆษณาขายสินค้า ซึ่งร้านค้าเหล่านี้จะช่วยอำนวยความสะดวกในการซื้อสินค้าของเราค่ะ นักเรียนสามารถคลิกปุ๊บ สินค้าถึงบ้านนักเรียนปั๊บเลยนะคะ ตอนนี้สะดวกมากๆเลยค่ะนักเรียน ครูหนูก็มีร้านของตัวเองเช่นกันค่ะนักเรียน ชื่อร้านของครูหนูคือชื่อร้านอัจฉราซาดี้นั่นเองค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนจะได้พบกับสินค้าที่มีความหลากหลาย และตื่นตาตื่นใจนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจดูวิธีการสาธิตการขายสินค้าของครูหนูนะคะ และเด็กๆทุกคนมีหน้าที่ช่วยครูหนูนะคะ ในการ ตั้งราคาขายให้มีกำไรในสินค้าแต่ละชนิดค่ะ สินค้าชิ้นแรกในร้านอัจฉราซาดี้ของเรานะคะ นั่นก็คือ Snow Ice นะคะ เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะนั่นเองค่ะ น้ำแข็งใสๆ สีสดรสหวาน กินแล้วเบิกบาน สำราญกายพุงค่ะ ต้องยกให้ Snow Ice เครื่องนี้ค่ะ เรามาดูวิธีการสาธิตเครื่องทำน้ำแข็งใสของร้านอัจฉราซาดี้กันค่ะ Snow Ice เครื่องนี้นะคะ จะทำให้วิธีการทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเลยค่ะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ
เรามีน้ำแข็งใช่ไหมคะ อยู่ในตู้เย็นของเราอยู่แล้ว เทน้ำแข็งลงใส่ในช่องที่กำหนดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราเปิดสวิตช์ไฟปิ้ง แล้วกดเป็นจังหวะเบาๆเลยนะคะ อย่าลืมนำแก้วหรือภาชนะนะคะ มารองตรงที่วางภาชนะนะคะ จากนั้นกดเบาๆเป็นจังหวะค่ะ เราก็จะได้น้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ โอ้โหนักเรียน น่าทานมากเลยค่ะ หลังจากที่เราได้น้ำแข็งเกล็ดหิมะ
อุ้ยนักเรียนคะ มีความเป็นหิมะสูงมากเลยค่ะ
เราจะมีการเพิ่มสีสันและรสชาตินะคะ ให้กับน้ำแข็งเกล็ดหิมะแก้วนี้กันค่ะ โดยการที่เรานะคะ เติมน้ำแดงนักเรียนอาจจะใช้น้ำเขียว หรือน้ำสีอื่นเพื่อให้มีสีสันมากขึ้นก็ได้ค่ะ ในที่นี้ครูหนูจะเลือกใช้น้ำแดงนะคะ นักเรียนก็เทลงไปค่ะ โอ้โห วิบวิบวับวับมากเลยค่ะเด็กๆ เทลงไปนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้น้ำแข็งเกล็ดหิมะ สีเล็กนะคะ คุณครูจะเติมนมข้นนะคะ เพิ่มไปนะคะ อุ้ย น่าลิ้มลองมากเลยค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะ เราเพิ่มสีสันให้มันนะคะ ด้วย เติมไปนะคะ เราจะเพิ่มสีสันให้นะคะ
น่ากินไหมคะนักเรียน Snow Ice ของเรามีคุณสมบัติพิเศษเลิศล้ำ อร่อย สบายกายสบายพุงค่ะ นักเรียนคะ เครื่องทำน้ำแข็งใส Snow Ice เครื่องนี้นะคะ ครูหนูซื้อมาในราคาทุน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ครูต้องการขายเครื่องทำน้ำแข็งใสเครื่องนี้ให้ได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสามสิบ นั่นเองค่ะ นักเรียนช่วยครูหนูคิดหน่อยสิคะว่า ครูหนูต้องการกำไร ในการขายเครื่องทำน้ำแข็งใสเครื่องนี้กี่บาท และ ครูจะต้องติดราคาขายเครื่องทำน้ำแข็งใสเครื่องนี้ในร้านอัจฉราซาดี้กี่บาทคะ ช่วยคิดหน่อยค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
นักเรียนคะ จากการที่เรียนได้ชมสาธิตการทำน้ำแข็งใสไปเมื่อสักครู่นะคะ และคุณครูมีโจทย์ที่เราจะต้องร่วมกันคิดคือ เราจะต้องหาว่าครูหนูต้องการกำไรกี่บาท และ ครูหนูจะต้องติดราคาเครื่องทำน้ำแข็งใสในร้านอัจฉราซาดี้กี่บาทค่ะ เรามาร่วมกันคิดเลยนะคะนักเรียน นักเรียนดูจากโจทย์นะคะ ครูหนูซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสมาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือราคาต้นทุนใช่ไหมคะนักเรียน จากนั้นครูต้องการขายให้ได้กำไรร้อยละ สามสิบ คำถามคือครูหนูต้องการกำไรกี่บาท และจะต้องติดราคาเครื่องทำน้ำแข็งใสกี่บาทนั่นเองค่ะ เราเริ่มวิธีคิดกันนะคะ นักเรียนเริ่มต้นเขียนกำไรที่นักเรียนต้องการก่อนค่ะ นั่นก็คือขายได้กำไรร้อยละ สามสิบ จากนั้นนะคะ ก็เขียนราคาทุนของเราค่ะ ซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสมาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หากำไรที่เราต้องการก่อนนะคะนักเรียน ขายได้กำไร นักเรียนก็แปลงจากร้อยละให้เป็นเศษส่วน ร้อยละ สามสิบ จะได้เศษ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณราคาทุนนะคะ นั่นก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นักเรียนใช้หลักการเดิมนะคะ ก็คือการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ ก็จะได้เศษ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ดังนั้นเราจะขายได้กำไร สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนั่นเองค่ะ คำถามที่สองนะคะ จะต้องติดราคาเครื่องทำน้ำแข็งใสกี่บาท เพื่อให้ได้กำไรร้อยละ สามสิบ ที่เราต้องการ นักเรียนก็นำราคาต้นทุนที่เราซื้อมา ก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไปบวกกำไรที่เราต้องการที่นักเรียนคำนวณไว้เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาท นำไปบวกกันนะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองค่ะ ข้อนี้เราสรุปคำตอบได้ว่า ครูหนูต้องการกำไร สองร้อยสามสิบเจ็ด บาท และจะต้องติดราคาเครื่องทำน้ำแข็งใสในร้านอัจฉราซาดี้ของครูหนูเอง หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด บาท นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่สินค้าชิ้นที่สองของเรานะคะ นั่นก็คือเครื่องทำกาแฟนั่นเองค่ะ กาแฟกลุ่นหอม กลมกล่อมเหลือหลาย ดื่มแล้วสบาย หลับได้ทั้งวัน คอฟฟี่
ต่อไปนะคะจะมาสาธิตเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้นะคะการใช้เครื่องชงกาแฟเครื่องนี้จะทำให้การชงกาแฟในทุกๆเช้าของเราเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นค่ะได้รสชาติหอมกรุ่นรสชาติแท้กาแฟไทยเลยค่ะขั้นตอนนะคะเพียงเราเติมน้ำลงไปในช่องนี้นะคะช่องใสๆนะคะตามปริมาณขีดที่เขากำหนดไว้จากนั้นนะคะเราก็นำกาแฟนะคะใส่ลงช่องแคปซูลนี้ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นดันเข้าไปค่ะ ดึงตัวนี้ลงมานะคะ ขั้นตอนต่อไปข้างบนจะมีสวิตช์ปิดเปิดนะคะเราก็กดสวิตช์ค้างไว้หนึ่งครั้ง จากนั้นสวิตช์เปิดทำงานแล้วนะคะเราก็เลือกระดับน้ำค่ะว่าเราต้องการระดับน้ำขนาดไหนก็ดันตัวนี้ขึ้นนะคะระดับน้ำสามารถดันขึ้นลงได้ตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นดึงคันโยกไปทางขวามือกาแฟก็จะไหลออกมาเลยค่ะรสชาติหอมกรุ่นมากเลยค่ะ เราสามารถปล่อยมือได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้กาแฟหนึ่งแก้ว โอ้โหหอมมากเลยค่ะนักเรียน หลังจากที่เราได้กาแฟมาหนึ่งแก้วนะคะเราสามารถปรุงรสได้ตามชอบใจของเรานะคะคุณครูจะเติมน้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะคุณครูไม่ชอบกินหวานค่ะ save หุ่นนะคะนักเรียนจากนั้นก็เติมนมนะคะลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้กาแฟหอมกรุ่นจากเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ค่ะนักเรียน
นักเรียนคะ เครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ครูหนูซื้อมาในราคาทุน สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ และครูหนูต้องการขายให้ได้กำไรร้อยละ ยี่สิบห้า นะคะนักเรียน นักเรียนช่วยครูหนูคิดหน่อยสิคะว่า ครูหนูต้องการกำไรในการขายเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้กี่บาท และครูหนูจะต้องติดราคาเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ในร้านอัจฉราซาดี้กี่บาทคะนักเรียน เรามาร่วมแสดงวิธีคิดและร่วมคำนวณกันว่า เราจะต้องการกำไรกี่บาท และเราจะต้องติดราคาเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ราคากี่บาทค่ะ นักเรียนดูสถานการณ์นะคะ ครูพี่หนูซื้อเครื่องชงกาแฟมาในราคา สามพันสี่ร้อย บาท ต้องการขายให้ได้กำไรร้อยละ ยี่สิบห้า ครูหนูต้องการกำไรกี่บาท และต้องติดราคาเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้กี่บาท นักเรียนทำเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ นักเรียน นั่นก็คือเขียนกำไรที่เราต้องการก่อน นั่นก็คือขายได้กำไรร้อยละ ยี่สิบห้า ซื้อเครื่องชงกาแฟมาในราคา สามพันสี่ร้อย บาท ขายได้กำไร นักเรียนก็ทำเหมือนเดิม โดยการแปลงร้อยละให้เป็นเศษส่วนก็จะได้ เศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สามพันสี่ร้อย จะได้กำไรที่เราต้องการนั่นก็คือ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะนักเรียน ดังนั้นเราต้องขายเครื่องชงกาแฟในราคา นักเรียนก็นำต้นทุนใช่ไหมคะ มาบวกกับกำไรที่เราคิดได้เมื่อสักครู่นี้ก็คือนำ สามพันสี่ร้อย บวก แปดร้อยห้าสิบ ก็จะได้ สี่พั พันสองร้อยห้าสิบ บาท เราจึงสรุปได้ว่าเราขายเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ต้องการกำไร แปดร้อยห้าสิบ บาท และต้องติดราคาเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนคะ หลังจากที่ครูหนูได้สาธิตเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และเราได้ร่วมกันคิดวิธีการหากำไร และวิธีการหาราคาขาย เมื่อเราต้องการให้สินค้านั้นมีกำไรนะคะ เรามาร่วมสรุปบทเรียนกันค่ะ ว่าราคาขายคืออะไร ราคาขายก็คือราคาที่ขายสินค้าไปใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าขายของได้กำไร นั่นก็แสดงว่าราคาขายจะต้องมากกว่าทุนที่เราวางไว้ การหาราคาขายเราจึงเริ่มจากการแปลความหมายของกำไรก่อน ว่าเราต้องการกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่นักเรียนได้กำไรแล้ว จึงนำกำไรที่เราต้องการไปบวกกับต้นทุนที่เราซื้อสินค้าชนิดนั้นมา ก็จะเป็นราคาขายที่เท่ากับกำไรที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าการหาราคาขายหาได้จากนำทุนที่เรามีไปบวกกับกำไรที่เราต้องการค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู ขอชื่นชมเด็กดี เด็กเก่ง เด็กขยันทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจฟังสิ่งที่ครูหนูได้อธิบายเมื่อสักครู่นี้ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ครูได้อธิบายนักเรียนไป นักเรียนจะได้นำไปปรับใช้ในการเรียนการสอนในชั้นที่สูงขึ้น และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองค่ะ
ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆของเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆต้องการดูคลิปครูหนูก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามและกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
วันนี้นะคะ คุณครูหนูคนนี้ขอลานักเรียนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ